ครับสวัสดีครับกับผม นายประสาท สีหาโบราณครับเจ้าของโคกหนองนา สวนชิมปันนะครับของบ้านโนนสะอาดหมู่ที่แปดตำบลนาดูนครับ ซึ่งก็ได้ รับงบประมาณนะครับจากกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ได้มา จัดตั้งขึ้นนะครับใน บ้านโนนสะอาดนะครับเพื่อสิเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้กับพี่น้องในหมู่บ้านและก็ใน หมู่บ้านชุมชนในตำบลนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ สนใจเรียนรู้นะครับก็ สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับในระดับอำเภอหรือว่าต่างจังหวัดก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ครับ ครับสำหรับเหตุผลนะครับที่ได้นำโครงการนะครับเข้ามาเฮ็ดนะครับ เพราะว่า เพื่อที่เป็นการลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็ ในอนาคตก็เพื่อที่เป็น ให้ครอบครัวนะครับมีอยู่มีกินนะครับเบิดบ่อยากแล้วเพื่อที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ พี่น้องในชุมชนนำอีกอีกต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อให้สืบสานลูกหลานต่อๆไปในอนาคตครับ ครับสำหรับกิจกรรมนะครับในสวนนะครับในศูนย์ก็มี ซึ่งก็ให้เกิดรายได้นะครับจากการปลูกผักสวนครัวนะครับหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นถั่วพู นะครับแล้วก็สิเป็น ผักหลายๆอย่างนะครับกะเพราพริกนะครับแต่ก็มีกระเจี๊ยบ นะครับซึ่งเป็นสินค้า ที่ออกตลาดนะครับที่ออกตลาดได้ทุกมื้อนะครับแต่มีทั้ง นี่ นี่เป็นผักนะครับ ผักกะเพรานะครับซึ่งได้ ตัดออกตลาดทุกมื้อนะครับปลูกเต็มสวนเลยนะครับ ซึ่งแต่ละมื้อก็ขายได้ก็แบ่งเพชรเฉพาะ ผักกะเพรานะครับก็บ่ต่ำกว่ามื้อละ มื้อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ก็ผสมผสานกับอย่างอื่นนำนะครับเพราะว่าก็ต้องเห็นหลายๆอย่างในสวนนะครับเป็นตะไคร้จังซี่นะครับ ตะไคร้ นี่ตะไคร้นะครับกระปลูก เตรียมกันไปนะครับมีผักได้หลายอย่างนะครับซึ่ง อยู่ในสวนนี่ปลูกปลูกผักบ่ว่าสิเป็น ผักหาระดับนะครับต้นไม้หาระดับซึ่งตามวิชาการหรือว่าการตามที่ได้ไปอบรมมานะครับก็เฮ็ดเป็นสัดส่วนนะครับซึ่งเป็นส่วนต้น ไม้ไม้สูงนะครับ ไม้กลางนะครับไม้เตี้ยแล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวในอีกระดับหนึ่งนะครับ เป็นไม้หาระดับนะครับแล้วก็มี สาน้ำนะครับสาน้ำเพื่อที่เป็นการกักเก็บน้ำให้ ได้ตลอดปีนะครับเพื่อที่มีอยู่สองหน่วยนะครับมีสาสองหน่วย ไปถ้าใส่เวลาหน้าแล้งมานะครับเราก็สิได้ใส่น้ำ อยู่นี่ ตลอดปีนะครับตลอดปีที่สิได้เฮ็ดกิจกรรมอยู่ใน สวนเฮานะครับมีการเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาสิมีปลานิ่นปลาตะเพียน นะครับแล้วก็ปลาธรรมชาติพร้อมนะครับปลานิ่นปลาตะเพียนเป็นหลักนะครับซึ่งก็ สิ้นปีมากนะครับก็สิมี พ่อค้ามาซื้อนะครับซื้อแล้วก็เพิ่นก็หว่านเอานะครับเพิ่นบ่ได้สา เออมีการเหมาหว่านเอาเทื่อละ เจ็ดพัน แปดพันเทื่อละหมื่นจังซี่นะครับเพิ่นก็ ปีที่แล้วเพิ่นก็มาให้หมื่นนึงนะครับเพิ่นก็หว่านเอาก็เหลือหลายคือเก่านะครับ ของให้เก่าบ่ได้ซื้ออีกครับปลามือมันแพร่ มีตะไคร้ ครับแล้วก็มี ผักอีเลิศจังซี่นะครับตัดออกตลาดทุกมื้อนะครับผักอีเลิศ ปลูกไว้เลยนะครับน้ำห่มนะครับ ใต้ห่มนะครับที่ต้นไม้สูงนะครับข้างล่างก็ต้องมีผักอีกแบบนึงนะครับที่มัน อยู่กับห่มได้นะครับอยู่กับไอ้ไอ้ต้นไม้ใหญ่ได้ต้นไม้สูงได้แล้วก็สามารถขายได้ทุกมื้อนะครับบ่พอขายนะครับตลาดสั่งทุกมื้อเลยนะครับ นี่ครับผักอีเลิศครับ อีเลิศ นี่กำลังงามครับนี่ตัดออกตลาดได้แล้วครับ มันสิอยู่ปะปนกันนะครับสำหรับสำสำหรับไอ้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 ผักอีเลิศนี่ ผักอีเลิศนี่มันสิมักสิอยู่ในป่าในห่มนะครับ นี่เขาก็สิปลูกเป็นกล้วยนะครับอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นกล้วย เพื่อที่บ่ให้เสียพื้นที่ข้างล่างเห็นเป็น ผักอีเลิศจังสี่นะครับในอยู่น้ำกันได้นะครับอยู่น้ำกันได้ แล้วก็ขายได้ตลอดปีนะครับเอาไปตลาดหน้าดูนเฮานี่แหละนะครับขายได้ตลอดปี นี่ต่อมาก็แม่นนี่ครับผักกะเพรา ผักกะเพรานะครับแต่ก่อนขายบ่ได้ผักกะเพราบ้านเฮา ขายได้แต่ผักอีตูซุมื้อนี่ คนกินบ่คือเก่ากินสมัยใหม่สมัยใหม่ก็กินผักกะเพราครับ กินผักกะเพราบ่กินผักอีตูคือแต่เก่าเล็กน้อยซุมื้อนี่ นะครับ เขากินผัดกินมันกิน กินแบบสมัยใหม่ครับ ขายดีครับบ่พอขายเลยนะครับ ปลูกหลายๆเต็มสวนอ้อมสวนคือกันนะครับสำหรับกะเพรา จนบ่มีพื้นที่สิปลูกนะครับขั้นบ่ต่ำกว่าสามร้อยครับที่เฮ็ดแนวอื่นไปนำมาแล้วบ่มีเวลาสิไป เฮ็ดเต็มที่เห็นมันเป็นไอ้เฮาเฮ็ดเสริมนึงก็ส่วนมากก็เฮ็ดไว้ถ้ากินนั่นล่ะนะครับเพื่อเพื่อกินนะครับกินแล้วก็จังค่อยขายจังซี่นะมีเวลาก็จังค่อยเก็บขายว่าแต่บ่ให้ในครอบครัวเฮาอึดอยากก็พอนะครับคือแต่อยากอีหยังก็ให้ได้กินบ่มีก็หามาปลูก นะครับบ่มีหามาปลูก นะครับกินเหลือก็ไปขายหรือว่าแบ่งปันให้พี่น้องจังซี่ทางในบ้านเพิ่นก็ ลางมือเพิ่นก็ออกมาขอนะครับมาขอมีผักนั่นบ่ผักนี่บ่มีเบิดครับออกมานี่ นี่ผักอีตูใหญ่ใส่อูเพียนี่ ใส่อูเพียครับนี่ หอมครับ ตลาดต้องการหลายแต่ว่าเอาแนวยากยากนี่ ค่อยเฮ็ดเอาครับใน ในนี่มันสมบูรณ์แล้วก็จะได้เอา เริ่มเอางานไปช่ำเอานะครับเอาเอาเอาในมันบ่ค่อยบ่ค่อยเกิดส่วนมากสิเอางานไปไปช่ำเอาแล้วก็เอามาปลูกใหม่ บัดนี้ก็สิแม่นโซนป่านะครับโซนนี้ก็เป็นคือโซนป่านะครับปลูก ปลูกต้นไม้หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นต้นพะยุง นะครับต้นไอ้กระเดาหรือว่าต้นสักจังซี่ครับใหญ่แล้วนะครับสี่ปีห้าปีนี่ปีเข้าปีที่ห้านะครับ ต้นสักต้นพะยุงจังซี่ อันนี้ไม้ประดู่นะครับต้นบักขามป้อมครับต้นบักขามป้อม ปลูกไว้ครับเดี๋ยวแต่ว่าบ่อยากบ่กินนะครับต่อไปสิบ่มีให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับ ขามป้อม ปลูกแกมกันไปเลยนะครับแกมกันไปเลย นี่ต้นพะยุงนะครับสามสี่ปีก็ใหญ่แล้วนี่ ต้องสิใหญ่แล้วนะครับ ปลูกไว้บ่ได้มาเฝ้าครับมันใหญ่ ต้นกระท่อม ต้นติ้ว ต้นผักติ้ว ปลูกไปเลยครับปลูกไปเลย อันใดใหญ่ก็ใส่อันนั้น ใหญ่เบิดทุกอย่างนี่ต้นตะเคียน ต้นแม่ตะเคียนทอง ใหญ่แล้ว จนมาเพิ่นก็บอกเลข สิเป็นไอ้ไอ้ส้นอัน คะน้าทองคำครับปลูกข้าว นะครับปลูกข้าวกับไอ้ ไอ้ไอ้บักซีดาครับบักซีดาซีดาใส่แดงบักซีดาหงเปาสือครับนี่ นี่แต่หงเปาสือเพิ่นเลยกำลังเป็นหน่วยครับ นี่กำลังเป็นหน่วยได้รอบนึงแล้วล่ะอันนี้รอบสองบ่ทันได้ตอนจริงออกนะครับ ก็ก็ก็เริ่มกำลังสิเริ่มเฮ็ดกำลังสิเริ่มฝึกหัดเฮ็ดสิเป็นให้บ่ <laughs> เขาบอกเฮ็ดหลายๆอยู่ครับบักข้าว สี่ปีกว่าสี่ปีครับนี่เป็นหน่วยกินตั้งแต่ปีที่สามครับเป็นหน่วยกินแต่ปีที่สาม มีบักเขือนะครับปลูกแกมกันไปเลยนะครับได้กินเบิดทุกอย่างเบิ่งครับเป็นหน่วยแล้วบักเขือก็เป็นหน่วย เป็นหน่วยหลายแล้วนะครับ อ่า บักที่บักอีตูนะครับ ได้เก็บขายแล้วนะครับบักซีดาก็เป็นหน่วยแล้วเด้ครับนี่ ซีดาเป็นหน่วยหลายแล้วบ่ทันได้ห่อนี่โอ้เป็นหน่วยหลายแล้วตัวนี้ ครับ ซีดาของเป้าสือ นะครับเป็นหน่วยแล้ว ก็น่าต้องคำครับปลูกลงไป ปลูกกันใดก็ได้กินอันนั้นครับปลูกไว้หลายอย่างก็อย่าแต่ว่ามันอังครับมันอังโลดนะครับ มันอังโลด ปลูกข้าวครับ ปลูกข้าวยังสิ นะครับ จะกินเบิด แต่ของบ่อยากให้ลูกให้หลานได้กิน ครับเป็นสินค้าเป็นราคาคือกันนะครับ ไอ้ปะเนียน เนี่ยส่วนมากกันจังเข้าเจ้าเป็นบุญกฐินนี่ใช่บ้างเสือนี่ ก็สิมาจองเป็นผักกาดจองนะครับ เพื่อจะขายเข้าตลาดทุกมื้อนะครับนี่ผักกาดจองนี่เก็บก็ได้มื้อละร้อยกว่าบาทครับนี่ผักกาดจองเข้าตลาดนะครับ ส่วนในน้ำนะครับน้ำนี่ก็บ่แม่นปล่อยไว้เป็นน้ำซื่อปล่อยปลาพร้อมครับนี่ ปลาเต็มเลยเด้นี่ ปลาตะเพียนนะครับปล่อยไว้ประมาณสี่พันได้ไงแล้วครับ ก็ว่าเจ้าเขานี่คือสิ คันสูบน้ำออกก็สิได้ขายครับได้ขายได้ขายปลาพร้อมบัดนะครับ ปลาบ่อนเต็มเลย ก็สำหรับเป้าหมายที่มาเฮ็ดไอ้โคกหนองนานะครับก็เพื่อที่เป็น ให้เป็นคลังอาหารสำหรับครอบครัวนะครับสำหรับครอบครัวแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับให้กับ พี่น้องในชุมชน และก็ลูกหลานคนรุ่นหลังนะครับให้สืบทอดนะครับให้มาเบิ่งนะครับในการดำรงชีวิตนะครับเฮาอยู่ เป็นคนบ้านนอกคนเกษตรกรนะครับเฮาบ่มีหยังสิเฮ็ดก็ ที่นอกเหนือก็กับการ ทำการเกษตรนะครับเพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับ ครับก่อนที่สิได้มาอยู่จุดนี้นะครับก็ เอ่อคือเฮาก็ต้องมีใจรักนะครับมีความขยันความอดทน นะครับแล้วก็ ทุกคนในครอบครัวก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนำนะครับเฮ็ดก็เฮ็ดซอยกันเฮ็ดนำกันนะครับมันจึงค่อยประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยที่เฮาสิต้องเฮ็ดเพื่อที่เป็นคลังอาหารให้กับ ครอบครัวนะครับเพื่อที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนนะครับ